อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องจบจบที่ผู้ชายคนนี้เลยค่ะนะ แล้วเข้ามาเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะว่าจะจบ อืม ขอน้ำกินหน่อยนะ ขอน้ำด้วย ขอน้ำขวดโอ้โหหน้าเหรอเนี่ย มันมากนะคะทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ได้หยุดนะคะ
ไป
ยังไม่มาคุยไปก่อนคนอ่ะ
ไป
เดี๋ยว เชิญแขกท่านต่อไปครับ
เออ เออไม่ได้เกี่ยวกับฟ้าหลังฝน
อ้าวคุณนี่เขาว่าอะไร
มองไม่เห็นเอาไม่ตามให้หน่อย
อ้าวนั่น
ตอนนี้อยู่ในช่องพี่เพชรพาเพลินนะครับเรามาสนุกสนานกันไอ้สาระไม่มีหรอก
เออใส่แว่นนั้นน่ะ
สาระไม่มี มีแต่ความสนุกสนานกัน
มาม่าก็ไม่มี
มาม่าไม่มีมีความสนุกสนานกัน
เพราะเราจบแล้วเนาะไอ้เนาะ
ใช่
เราจบกันที่
อืม
คนนี้นะพี่นัทจบที่คนนี้นะคะจบที่คนนี้คนเดียว
หญิงเล็ก <coughs> มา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  เอ๊บ เอ๊บโอ้ยมีความสุขสนานกันดีกว่าแล้วโอ้ยม่วนกัน มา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  เอ๊บ อืม อึ๊บ มาแล้วมาแล้วพร้อมแล้ว สาม สามที่หมาคนหนึ่ง โอ้ย
ได้มาเยอะๆก่อนค่อยเล่นเพลง
ไม่เล่นครบพันจะเล่น
โอ้ครบพันเลย
คนแรกพี่นัท
อะไร
เอาขาลงให้หน่อย
กดแล้วให้พี่นัทครับอ๋อ
เอาขาลงให้หน่อย
มันลงทำไม
ลงนิดนึง
ไม่ต้องลง
ลงอีก
ก็มันลงก็ไม่เห็นหัวนี่
ลงอีก หญิงสุบรรณสู้ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็อย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว มันลงไม่ได้ลงก็คือ
ปึ๊บ ตอนนี้ขอเวลาเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะเพราะว่า พูดแล้วไม่ฟัง มาแล้ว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  มาแล้ว หญิงเล็กสวัสดีครับหญิงเล็ก เอาไว้ติดตามเขา ครับครับ บายครับแล้วแต่ความ
ก็นะคะทุก
สุขใจของแต่ละคน
ทุกเรื่องทุกเรื่องมันจบจบที่ผู้ชายคนนี้นะคะจบผู้ชายคนนี้นะคะจบก็คือจบ
ไป ไป โอ้ยเขาจะว่าอะไรเรื่องของเขาครับไม่เกี่ยวกันแล้วแต่เขาความสนุกของเขา ตามสบาย อยู่ไม่ได้ออกมา ประมาณนั้นแหละ ไอเราก็อยู่นิ่งๆของเรานะ แต่เขาอยู่ไม่ได้ก็โอ้มันร้อนอ่ะถ้าเหลืองร้อนเหลืองไข่มันร้อนนะโอ้ยร้อนตูดร้อนตูดร้อนตูดอยู่พอได้ ก็ช่วยมาได้เด้อไม่ได้ไปทำหนังเจ้าเด้อ โอ้ยสี่นาทีแล้ว มื้อนี้ฟังฟ้าหลังฝนเด้อ
ตีครับช่วงนี้
อยู่ใส่กันเบิดเนี่ย
มาสี่คนแล้ว ก็ได้หน่อย
สุวรรณจิ้วเชื้อจานโอ้กดหัวใจมาให้หลายๆโอ้ยขอบคุณ
พูดอย่างนั้น อาบน้ำดีกว่าฮะ
เหลือที่แปดก้นแล้วโอ้ดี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  เหลือที่เจ็ดแล้วโอ้ตาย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  มาครับมามากันช่วยดันๆเด้อมาสนุกสนานกัน ช่องนี้ไม่มีสาระอะไรเด้อมีแต่ความสนุกสนานม่วนกัน ใครดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ดูครับ เพราะว่ามันไม่มีสาระอะไร ช่องเฮฮาบ้านเราอีสานบ้านเราม่วนม่วนกัน คุยสนุกสนานไม่มีสาระอะไรเลย นอกจาก ไม่มีสาระแค่นั้นแหละ ถ้าไม่อยากฟังก็ อู้ น้ำตาจะไหลครับที่เข้ามารับชมนะสามหกสามเจ็ด โอ้ยมามามา มาดันครับจากพี่จิตโอ้ใครมาครับคุณพี่จิตครับมา เราอยู่ทีมเดียวกันเราต้องมาช่วยกันสมัครสมานสามัคคีกันกดหัวใจให้รัวๆใครด่าอย่าเอามา <coughs> เลยจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ โอ้จริงครับจริงครับเขาด่าก็ด่าไปแล้วแต่เขาตามที่เขาสบายเขาอยากด่าก็ด่าไปตามบาย เพราะเราอยู่ของเราม่อมๆแม่ๆทำมาหากินของเราไปเนาะ ขายหมูสองแดดขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดไป
ไอ้ปีโป้มาแล้วปีโป้มา
เพราะว่า เพราะว่าเขาด่าเขาก็ไม่ได้มามาให้ทางเรา
ไอ้ปีโป้มาแล้ว
เขาก็ได้แค่แค่คำพูดของเขาแค่นั้นแหละ ลมปากลิ้นไม่มีกระดูกพูดยังไงก็ได้ เนี่ยเหมือนเนี้ยลิ้นไม่มีกระดูกพูดยังไงก็ได้พลิกจากขาวให้กลายเป็นดำพลิกจากดำให้กลายเป็นขาวก็ได้แล้วแต่เขา ความสุขของเขาตามสบายครับแล้วแต่เขาไอเราไม่ตอบโต้เราอยู่ของเราคนไม่เห็น ผีเห็น อยู่ที่ตรงนี้จบ ให้นอนเล่นเหมือนเป็นเขื่อน แข่งเลยพี่โอ้ยนัดโอ้ยขอบคุณครับคุณครับเชียร์กันนะ ไอ้พวกนี้ก็อู้เด็กๆโอ้เจนนี่เจนนี่โอ้กำลังเจนนี่โอ้กดมาให้รัวๆเลยโอ้สำหรับพี่เพชรหล่อด้วยเนี่ย หล่อมากหล่อไม่ปรึกษาใครเลยเนี่ย จริงค่ะอย่าไปสนใจไม่สนใจครับแล้วแต่เขาตามสบายใครอยากเลยก็แล้วแต่เขาเรื่องของเขาเนาะเพราะเราก็ทุกวันนี้ก็ ทำมาหากินช่วยครอบครัวเลยดีกว่า หากินหาเงินหาทองเลี้ยงก็ให้กินอิ่มนอนหลับก็พอแล้วเนาะ มีเมียน้อยสักสามคนก็ยังดีโอ้เลี้ยงเมียน้อยสักสามคน พี่ เอ้าหยอกหยอกเล่นเด้อหยอกหยอกเล่นขำๆกัน อย่าโกรธนะพี่หยอกเล่นเฉยๆ
ไอ้เลื่อนขึ้นไปความมาแล้ว
พี่โป้ ฮะ
เลื่อนขึ้นไปข้อความมาแล้ว
เออ อย่าไปให้ค่ามันพี่เพชรสนุก ของเราดีกว่าใช่ครับใช่ครับถูกครับเราสนุกช่องนี้ไม่มีสาระอะไรนะไม่ด่าใครแล้วก็เรามาม่วนกันสนุกสนานกันสนุกสนานเฮฮาไม่เกี่ยวกับใครโลกนี้เป็นของเราคนเดียวนะครับช่องพี่เพชรพาเพลินเด้อ ที่เข้ามาเม้มมาบ่นมาด่าเนี่ยคุณเข้ามาผิดช่องแล้วนะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องฟ้าหลังฝนนะครับตอนนี้ ช่องเนี้ยเขาโอนมาให้ช่องพี่เพชรพาเพลินวันนึงแล้ว พรุ่งนี้ เป็นกำลังใจให้นะอุดม
อันเนี้ยไม่หมุนแต่ในเนี้ยมันหมุน อ่ะเห็นไหมต้องคอยขยับมัน
โอเค โอเคตามนั้นหมุนหมุนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิ่งยิ่งเอาค่ะสู้ทำต่อไปด้วยกัน รักสามัคคี จ้ะตามนั้นมากับผู้ใดเนาะก็อยู่ผู้เดียวเนี่ย
หมุนอีกแล้ว เห็นไหมมันหมุน
หมุนยัง
หายหมุนแล้วอย่า เลื่อนมันไวต้องค่อยๆเลื่อนมันค่อยๆอย่างนี้
อืม โอเคโอเคนะโค้ชสั่งนะก็ต้องตามฟัง
เนี่ยไม่ อย่างนี้
สวัสดีครับพี่เพชรพาเพลินสวัสดีครับนี่ วันนี้พี่เพชรจะเล่นกีตาร์ให้ฟังนะแต่ขออย่างเดียวมีข้อแม้กันนะ หนึ่งพันไลค์พี่เพชรจะเล่นให้ฟังสองเพลงครับรับรองท่านจะไม่ผิดหวัง
อย่าเพิ่งว่าเดี๋ยวมันหมุน
มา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  เข้ามาเข้ามาไปอยู่ไหนกันหมดเนาะ